สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้
อยู่กับเรื่องอะไรนะครับวันนี้
จะมาดูเรื่อง voice นะ เห็น FC ถามมาเยอะเนาะว่า
ครับ
voice มันมีอะไรบ้าง มีกี่รุ่นมีกี่เบอร์เนาะ
ครับ เอาจากไว้ซับก่อนกันเลยครับ
voice sub เนาะ
ครับ
voice sub หลักๆเลยนะ วันนี้เราจะมี voice 4 นิ้ว
ครับ
ตัวนี้ คือตัวนี้เป็นรุ่นมีเนียมแบน
มันมีกี่แบบครับไว้เนี่ยครับ
ไว้มีหลายแบบเนาะ มีหลายแบบ มันจะมีเนี่ยไว้เบอร์เดียวกัน แตกต่างขนาดกัน
ครับ
มันทำงานมันก็จะแตกต่างกันนิดนึง
ครับ ต่างกันแบบไหนบ้างครับ
นี่ เอาแค่สองตัวนี้ก่อน
ครับ
ไอ้นี่1,200 ชั้น1,200 ชั้นก็คือมันจะไม่กิน power คือ power สัก1,000 วัตต์ไม่เกิน1,000 วัตต์นี่ก็ดันได้อยู่
ครับ
คือมาเป็นตัวนี้ เป็นทองแดง แต่1,400 ชั้น1,400 ชั้น
อืม
คือมันจะทน power ที่วัตต์สูงขึ้น
ครับ
คือตอนนี้เราต้องมาเลือกใช้ว่า power เราอะ วัตต์สูงแค่ไหนเราก็จะมาเลือกใช้ไว้ ก็เหมือนเลือกใช้ลำโพงอะไรว่า
อืม
จะใช้เบอร์ไหน รถมันมีหลายเบอร์ นี่เป็นมีเนียม
ครับ
ที่เป็นพวก P Audio พวกนี้
ครับมี
วัตต์ธรรมดา นิ่มๆธรรมดา แต่ถ้ารุนแรงก็ขยับขึ้นมาเป็นตัวที่เราใช้อยู่ คือ4 ชั้น
เป็นอะไรเป็นทองแดง
เป็นมีเนียม
เป็นมีเนียมเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นมีเนียมมีเนียมพันคู่
ครับ
เป็นไว้คู่ เป็นไว้สองเส้น1,400 ชั้นเท่ากับ
อื
ก็เหมือน
ม
ไว้ตัวเนี้ย อยู่ในเนี้ยสองตัว
อ๋อแต่ไวตัวนี้สองตัวอยู่ในตัวนี้ไวเดียว
ตัวนี้ตัวเดียวใช่ โอห์มเท่ากันอะไรเท่ากันแต่วัตต์ตัวนี้มันจะเยอะกว่าแล้ว
ครับ
คือการ เปิดได้เบสที่ว่ารุนแรงกว่า แต่ถ้าตัวนี้มันจะได้นิ่มๆเสียงจะชัด
ครับ
แต่อยากได้รุนแรงต้องเป็นตัวนี้เลย
ครับ
เป็นตัวนี้เลย มาเสียงกลางมาเสียงกลาง
ครับ
ไว้เสียงกลางเนาะ
ครับต่อมาเป็นเสียงกลาง
เสียงกลางก็จะมี ตัวนี้หลักๆเลยก็จะมี ตัวนี้ มีอยู่สองเบอร์
ครับ
ซึ่งตัวนี้เป็นตัว P แท้ เป็นของ P Audio แท้
ครับ
คือลวดจะพันนอกพันในอ่ะสังเกตดู จะมีพันหนึ่งข้างนอกหนึ่งชุด
ครับ
แล้วก็พันข้างในหนึ่งชุด
อ๋อ
มันมีเหตุผลของมันว่าทำไมเราต้องพันนอกพันใน เสียงที่มันดังออกมาเนี่ยคือมันดังมาจากขดลวด
ครับ
เสียงกลางอ่ะ ถ้าขดลวดมันอยู่ใกล้สนามแม่เหล็กมากๆเนี่ย คือมันจะให้พลังเสียงที่ดี เขาก็เลยพันนอกพันใน มันต่างจาก
อืม
sub ต่างจาก sub คือพันนอกอย่างเดียว
ครับ
sub คือเอาทน ไม่ได้เน้นเสียงมาก
อืม
ก็เลยต้องพันนอกอย่างเดียว แล้วมันจะทน
ครับ
แต่ถ้าเน้นเสียงก็คือจะพันนอกพันในนี่ คือมีสองแบบ มีตัวแท้กับตัวเทียม
ครับ
ซึ่งมันก็แตกต่างกัน มันอยู่ที่เบอร์ลวดเนี่ย เบอร์ลวด
ครับ
เบอร์ลวด คือถ้ามองคล้ายคลึงกันพันระยะเท่ากันแต่เบอร์ลวดคนละเบอร์
ครับ
พันมาคนละโรงงานก็มีผลต่อเสียงตอนนี้เราต้องไปเลือกใช้ว่า
อืม
เราจะใช้อะไรแค่นั้นเองเนาะ ขยับมาเป็นแหลมเนาะแหลม
ครับ
มาที่ว่ายอดฮิตเลย เบอร์ CC
ครับ
CC มันก็จะมีตัวธรรมดากับตัวพิเศษ นี่ตัวธรรมดากับตัวพิเศษ <laughs> ถ้าดูด้วยตาเปล่าเราจะดูไม่เห็นเนาะ
ครับ
เนี่ยแต่ดูงาน คือหลักการทำงานของเสียงแหลมมันจะ ใช้พลังงานมาเยอะมันจะใช้ลวดสั้นๆธรรมดาลวดจะก็คนละเบอร์เหมือนกันมันก็จะให้เสียงโทนเสียงที่ต่างกัน
ครับ ครับ
นะ FC
เนี่ยตอนนี้เป็นปัญหามากครับกับเสียงแหลมเนี่ยว่าเสียงแหลม
ใช่
คนกำลังงงกันอยู่
นี่ไง
ครับ
ดูลวดต่างกัน
อืม
ซึ่งของไอตัวนี้มันตัวธรรมดา
ครับ
แต่ตัวนี้ตัวแท้ของตัวแท้ มันลวดมันจะน้อย จะสั้นกว่า
ครับ
เล็กกว่าแต่มันให้โทนเสียงที่ ใสกว่า
ใสกว่า
แต่ มันจะทนสู้ของเทียมไม่ได้แต่คือโทนเสียงมันก็จะด้อยลงไป
อ๋อ
คือเราจะพันให้โอห์มมันเพิ่มขึ้นมา
อืม เพราะเอาง่ายคือตอนนี้ก็จะความทนไม่เท่า
ไม่เท่า
ตัวแท้แต่ก็จะได้น้ำเสียง
ตัวแท้ งานใกล้เคียงกันเลยงานเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยแต่ดูลวดดูอะไรแล้วจะไม่เหมือนกัน
ครับแล้ววัสดุตรงกลางตรงนี้ครับ
ตัวนี้เป็น bobbin
ครับ
ตัวนี้จะให้เสียงที่ดีกว่า แต่ปัญหาอะไรมันชอบแตกคือถ้าเราไปใส่โลเยอะๆ
อืม อืม
ถ้าใส่โลเยอะๆหรือว่าถ้าใช้ซีตัดที่ว่า หยาบๆหน่อยมันจะแตกต้องระวังตรงนี้
ครับ ครับ
แต่ตัวนี้เป็นพลาสติก
จะให้ตัวดีกว่า
เป็นพลาสติกมันจะไม่ค่อยแตก
ครับ
ตัวนี้เป็นพลาสติกเสียงมันจะสู้ตัวนี้ไม่ได้
โอ้
ตัวนี้ดีกว่าแต่ตัวนี้ทน
ครับ ครับ
คราวนี้ต้องไปเลือกใช้เอาว่าจะเอาทนหรือเอาดี
นี่แหลม
<laughs> หน้าแรม แต่มันก็จะมีหลายเบอร์นะมี750มีตัวเล็ก
ครับ แต่หลักๆก็คล้ายๆกันใช่ไหมครับ
ใช่หลักๆก็คล้ายๆกัน
แล้วก็ต่อมาเป็น
มาฮอน
ฮอน
นี่ก็เป็นแรมตองแปด
ครับแล้วแหลมต้องแปดมีอะไรที่แตกต่างกันไหมครับ
นี่เป็นแรมนี่เป็นแรม ตองแปดมันจะพันมาใหญ่เลยคือพันทนเลย ไม่มีอะไรมากคือทนเลย ทนเลย
จะคล้ายๆกันทุกๆทุกๆรุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ทนเลยแต่ลวดจะเยอะกว่าเห็นไหม
อืม
ลวดจะเยอะกว่าคือทนยากได้โทนเสียงที่ว่า ยาบ
ครับ
เสียงซิบซิบใสๆมันจะสู้ตัวเล็กไม่ได้
ครับอืมก็ตามสไตล์ของเขาเป็นแหลมต้องแปด
ใช่ใช่ตองแปดจะเป็นสไตล์นี้
ครับ
ดูดันอะไรพวกนี้
ครับ
ก็พวกนี้จะเป็นฮอน เป็นฮอนเป็นฮอนยูนิคฮอน นี่มันก็ทำงานคล้ายๆกัน คือมันต่างกันที่เบอร์ลวด ฮอนกับแหลมเนาะมันต่างกันที่เบอร์ลวดแค่นั้นเอง
ครับ
หลักการทำงานคล้ายๆกัน
ครับ
มีบ๊อบบินเหมือนกันแต่ลวดมันจะเริ่มเยอะละ
ครับ
เพราะว่ามันต้องการที่ว่าทน load เยอะๆทน power แรงๆอะ
ครับ
ลวดมันจะใหญ่ทำให้ไปเปิดแหลมได้ไหมได้แต่ไม่ดี ไม่ดีเท่าที่ควร
จะไม่สู้แบบที่เป็นแหลมโดยตรง
ใช่ใช่เพราะลวดมันเบอร์มันเล็กกว่า
ครับ
มันเล็กกว่าแล้ว ความใส่ความอะไรอะมันจะสู้ไอ้พวกนี้มันจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าความห้าวความเสี่ยงกังวานอะไรพวกนี้จะดีแล้วบ๊อบบินตัวนี้ใช้ได้
อันนี้ก็โอ้เลือกให้เลือกหลายรุ่นหลายเบอร์
ใช่ใช่นี่ horn เรามีเยอะคือ horn มันมีหลายเบอร์ต้องไปดูว่ามีหลายเบอร์
ครับ ครับหรือท่านใดที่อยากจะมาสอบถามก่อน
ใช่
เปลี่ยนก็เข้ามาที่บริษัทเราได้เลยนี่
ครับผมเข้ามาที่บริษัทได้มาปรึกษาได้มีอะไรมาสอบถามได้เนาะ
เห็นหน้า ครับ ครับ โอเค
ฝากไปด้วยนะครับเอกซาวด์นะครับสาขา2
โอเคครับผม
เปิดทำการแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ